ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Money PS นะครับ วันนี้เราก็มาในของตัวแอปพลิเคชัน True Money Wallet เราจะมาทำกันถอนเข้าในของ True Money Wallet ประมาณ 200 นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในของตัวแอปพลิเคชันที่เราได้ทำการหาเงินฟรี และเราจะทำการถอนในณตอนนี้กันได้เลยนะครับ ก็เข้ามาในของตัวแอปพลิเคชันที่เราจะทำการถอนนะครับจำนวน 200 บาท หรือว่า 200 True Money Wallet นะฮะก็จะเป็นของตัวแอป Easy Cap นั่นเองนะก็เป็นแอปที่ผมได้รีวิวบ่อยๆนะช่วงที่ผ่านมานะฮะก็ทำการถอนแล้วก็จ่ายค่อนข้างไวนะครับรอไม่ถึง 5 นาทีก็ได้แล้วนะครับและในวันนี้จะมาถอนในยอด 200 นะครับเป็นการถอนครั้งแรกเอาอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่า จะได้รับหรือเปล่านะ 200 นี้เดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะวิธีในการทำงานวิธีในการสมัครต่างๆเนาะการถอนเงินครั้งแรกนะครับ ทุกคนก็สามารถไปดูได้ ผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้หมดแล้ว ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะครับในนะตอนนั้นจนถึงในณปัจจุบันนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำการถอนจำนวน 200 True Money Wallet นะครับ ก็ ใช้ในของอัญมณีก็อยู่ที่ 28,000 อัญมณีนะ เนื่องจากว่าผมมีอัญมณีอยู่ที่ 35,000 นะครับ ก็สามารถทำการถอนจำนวน 200 ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปถอนได้เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ทำการกดถอนได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันครับ คุณได้ถอนสำเร็จแล้วนะครับ จะได้รับ 200 wallet นะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเอง ก็ทำการ กดยืนยันได้เลยนะครับ ก็ทำการถอนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอัญมณีของผมนะครับ ก็ถือว่าหายไปแล้วนะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 2,500 นะครับ ส่วนประวัติการถอนเราก็สามารถดูได้นะ ตรงนี้ กดไปดูได้นะครับ เราทำการกดเข้ามาปุ๊บนะมันก็จะมีว่าเราถอนในของวันที่เท่าไหร่ ผมถอนก็คือ วันที่ 9 นะครับ เดือน 8 ปี 2023 นะครับ เวลา 10:03 น.นะจำนวนเหรียญที่ผมถอนไปก็ใช้ทั้งหมด 28,000 อัญมณี ทำการถอน แล้วถ้าเราจะดูประวัติอีกอย่างนึงล่ะว่าเงินเข้าหรือยังไม่เข้าเราก็ทำการเลื่อนมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าเราเลื่อนมาแล้วมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะรอดำเนินการแค่นี้แหละครับ ก็คือรอเงินเข้านะ ว่าเงินจะเข้ามาตอนไหนนะครับ ก็เพียงแค่นี้เลยนะ การทำงานการถอนเงินสิ ง่ายๆ ไม่ได้ยากหรอกรอเงินเข้าในของ True Money Wallet นะครับ ส่วนการเชิญเพื่อนทุกคนก็สามารถทำการเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนมาทำกันได้เลยนะ นี่เลย ตามนี้นะครับรหัสเชิญนะครับ เชิญทันทีประมาณนี้ก็กดคัดลอกลิงก์เอาไปทำการเชิญเพื่อนได้เลย เดี๋ยวรอเงินเข้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเดตว่าใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เงินถึงจะได้ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ระยะเวลาประมาณไม่ถึง 5 นาทีแล้วนะ เมื่อกี้ผมทำการถอนประมาณกี่นาที ตอนนี้ก็คือ 10 โมง 7 นาทีใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูจำนวนเงินที่มันเข้าในของ True Money Wallet กันเลยนะครับ แต่ว่าในของตัวแอปนี้มันยังไม่ทำการอัปเดตว่ามันจ่ายเงินแล้วนะ เนื่องจากว่าเงินน่ะมันจะเข้าในของ True Money Wallet ก่อน แล้วในของตัวแอปเนี้ยมันเพิ่ม มันถึงจะดำเนินการ ว่าจ่ายเงินให้เราสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้มันจะทำให้เราทีหลังนะครับ ผมถอนเมื่อ 10 โมง 3 นาทีนะ เดี๋ยวเราไปดูของ True Money Wallet กันว่าเข้ากี่นาทีกันแน่นะครับ ในหน้าตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาในของ True Money Wallet แล้ว เราก็มาทำการดูกันได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นของตัวค่าย Payerman 10 นั่นเองจำนวน 200 บาทที่เราได้ทำการถอนเข้าไปนะฮะ เอาอีกแล้วนะครับ200 นะ มากันเลย ดูกันว่าได้รับมาประมาณกี่นาทีนะ ผมก็ได้รับเงินมาตรงที่ 10 โมง 6 นาทีใช้ระยะเวลาประมาณ 3 นาทีก็ได้รับเงินแล้วจำนวน 200 บาท ก็ถือว่าถอนเงินค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เป็นการถอนเงิน 200 บาทครั้งแรกของตัวแอปนี้ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่เหลือนั้นน่ะผมถอนแต่ 50 50 นะ อันนี้เป็นการถอน 200 ครั้งแรกเลยก็ถือว่า ยังได้รับเงินดีอยู่เหมือนเดิม และยังจ่ายเงินดีอยู่เหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะ ก็ไม่สนใจก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ว่า มันดีนะฮะ ได้เงินจริงด้วยนะ 200 บาทเลยนะฮะ ในของตัวแอป EasyCash นี้เลย ลิงก์ในการโหลดแอป หรือว่าการสมัครต่างๆ ก็อยู่ใต้คลิปกันได้เลยสำหรับใครที่สนใจ และใครที่อยากเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนก็ตามที่ผมบอกไปล่าเชิญทันทีนะ ส่วนในของเมนูในการทำงานหาเงินต่างๆ หรือว่าหาเหรียญอัญมณีทำการแลกเงินนะครับเราก็สามารถดูหรือว่าเล่นได้จากตรงนี้กันได้เลยนะครับ เมนูนี้เลยนะครับพอนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเล่นได้ เลย วันนี้เราก็มาทำการถอนในของตัวแอปนี้ ในหลาย ๆ วันแล้วก็ทำการถอน 200 บาทครั้งแรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่า ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ฝากด้วยละกันขอบคุณทุกคนที่มารับชมและก็การกดไลค์กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย